สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับพี่น้องกับอีสานบ้านดอนน้อยคือเก่านะครับ แล้วมื้อนี้ผมจะพามา ใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับเบ็ดโฟมยี่สิบกว่าหลังนะครับ ครับหมายที่เราจะมาใส่นะครับก็ คือเก่าครับใส่เบ็ดสองฝั่ง ฝั่งนี้เราจะข้ามไปใส่ฝั่งพุ่นคือเก่านะครับ ข้ามไปใส่ฝั่งพุ่น วันนี้เราก็ มาลองเบิ่งครับ ตับไก่ตับไก่ ใส่เหยื่อตับไก่มื้อนี้ รอบสองนี่สิเปลี่ยนเป็นหอยเชอรี่ครับมื้อนี้ใส่เบ็ดสองรอบนะครับ รอบแรกใส่ตับไก่แล้วรอบสองนี่เป็นหอยเชอรี่นะครับพี่น้อง อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ใส่เบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมใส่เบิ่งจากหลังหน่อยครับพี่น้องวิธีใส่ใส่อย่างไรครับ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่เบ็ดนะครับ ไป นี่ครับวิธีใส่กาจี ง่ายๆที่เราครับ แต่ผมไม่รู้ด้วยว่าตับไก่นี่มันกินบ่ ที่ใส่ก็ นี่ครับ ก็ลักษณะนี้ครับ ตับไก่เขาว่าเด็ดมาสั่นผมก็เลยมาลองเบิ่ง นี่ครับได้แล้วครับเนี่ย ครับ วิธีเกี่ยวนี่ครับง่ายๆครับ นี่เขาก็ใส่เลยครับ โอ้ย เกี่ยวไว้น้ำมันนี่ มีแล้วมันกินเอง เรียบร้อยครับ นี่ครับก็วิธีใส่กันง่ายๆครับ เกี่ยวไปน้ำปลาใช่ไหมครับ เดี๋ยวขาเกิดมันมีตัวเดี๋ยวมันมากินเองครับพี่น้อง อ่ะวันนี้พี่น้องผมก็จะได้ไปหาใส่เบ็ดแล้วเด้อวันนี้ พ่อกันดีขึ้นกับบัดยามแล้วครับ ครับขออนุญาตไปใส่เบ็ดกันครับ ครับ พี่น้อง วันนี้ผมก็ได้ใส่เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหยื่อใส่ไก่แล้วครับรอบแรกเนี่ย รอบสองนี่ นี่ครับผมก็ มานั่งหั่นหมกหอยไว้ถ่าแล้วครับ รอบสองผมจะเปลี่ยนเป็นหอยเชอรี่นะครับมื้อนี้ครับ สิใส่เบ็ดสองรอบ เพราะว่ามื้อนี้แดดดีครับ ฝนบ่มีก็ลองสิลองเบิ่งว่าสิ อันใดสิคักล่ะไป รอบแรกนี่ตับเป็นตับไก่ครับตับไก่สด รอบสองนี่สิเปลี่ยนเป็นบักหอยเชอรี่นะครับพี่น้องนี่ครับหอยเชอรี่ ฮะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปรอรับชมกันเลยครับว่า ตับไก่ของเขานี่สิทำงานบ่ครับ ไปไปรอรับชมกันเลยครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับโอ้แดดสิฮ้อนอยู่มื้อนี้ วันนี้ผมก็สิพา พี่น้องไปยามเบ็ดรอบแรกของเราครับกับเหยื่อตับไก่สดนะครับว่าสิมีแต้มบ่ ไป เพราะเป็นการเสียเวลาครับหลังแรกเรามาชมกันต่อครับสิมีแต้มบ่ตับไก่ของเรา โอ้ย โอ้ยหลังแรก โอ้ยังคือเก่าครับพี่น้อง ขออนุญาตตามเหยื่อนะครับเจียวบักหอยลงแล้วบัดนี้เปลี่ยนเป็นบักหอยครับ มาพี่น้อง อีกหลังหนึ่งใช่ไหมนี่ หลังแรกก็ฟ้าวไปแล้วครับบ่มีแต้มตับไก่ยังคือเก่า โอ้ยหลังนี้ก็เงียบครับพี่น้อง ขออนุญาต เปลี่ยนเหยื่อครับไปรอรับชมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งใส่ไว้นี่ครับมา มาชมกันครับ คือบ่เนาะตับไก่ เงียบแท้ สู้หอยได้บ่เนาะ โอ้ย สายงานต้องแรงครับ ขออนุญาตเก็บครับไปรอชมหลังต่อไปครับ พี่น้องครับ ฟังพุ่นนี่บ่ถือจักเตรียมครับผมพยายามนะครับบ่มีบ่มีเลยครับบ่มีปลาเลยครับ วันนี้เฮา มาลุ้นฟังฟังนี้กัน ฟังนี้กันว่าสิมีแต้มบ่ครับพี่น้อง ไป ไปชมกันเลยครับ ครับหลังแรก ของฟังนี้ผมใส่ไว้นี่ เว้ยเห็นแล้ว โอ้ตายพี่น้องน่าจะตายเด้ เห็นไหมครับขาวๆแค่เล่นอยู่ มาแล้วปอมมันคือดักลงสิ เห็นไหมครับขาวแค่เล่นอยู่ ปลายังนอ โอ้ย ตาย ปลาอะไร แต้มแรกของตับไก่พี่น้อง ปลายัง หืม ปลาอีโจรพี่น้อง ปลาอีโจร ปลาอีโจรครับ โอ้ยสงสัยก็ตายแล้วนี่ ฮะแต้มแรกของตับไก่ อ่ะขออนุญาตเก็บแล้วครับ อ่ะ ครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ได้ ไล่ยามเบ็ดรอบแรกแล้วครับบ่คือครับตับไก่ ส่วนลายเหยื่อหล่อนครับ ถือปลา อีโจนมาตัวเดียวครับ บ่คือเลยครับผมแนะนำอย่าไปใส่ครับตับไก่มันหล่อนเร็วพอครับ วันนี้รอบสองนี่ผมเปลี่ยนเป็น หอยเชอรี่เรียบร้อยแล้วครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเศร้าเมื่อยจากเบิดครับเดี๋ยวผมจะพาไปยาม ก็ต้องอาอาศัยหอยเชอรี่ล่ะว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่เพราะว่า ตับไก่นี่ถือเป็นแต้มเดียว บ่คือครับตับไก่ ครับพี่น้อง เศร้าเมื่อยจากข้าวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปยามรอบสอง ยามแล้วก็กู้เลยครับกู้เมื่อเลยครับ รอบสองนี่เป็นบักหอยครับ มารอลุ้นกันว่าบักหอยเขาสิออกฤทธิ์บ่ครับ ไปพี่น้อง ไปรอชมพร้อมกันครับ ครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาไล่เก็บเบ็ดแล้วครับ กู้เมื่อครับ มาชมกันครับรอบสองนี่บักหอยเชอรี่เขานี่สิมีแต้มบ่ครับ ชมแต้มแรกกันเลยครับจะมีบ่หลังแรกหลังแรก โอ้ยหลังแรกก็ หลังแรก โอ้ เงียบครับหลังแรก ขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้อง บักหอยของเขาหลังแรกกับฟ้าวไปแล้วครับบ่มีแต้มนะครับ อีกหลังหนึ่งผมใส่มันนะรู้สึกว่าสิถือป่าครับหลังนี้ ผมเห็นละผมเห็นมันดิ้น ทางเข้า เห็นแล้วเห็นเห็นไผ่ป่าละ โอ้ โอ้ เห็นแล้วเด้อเห็นแล้วเด้อ อึ๊บ หัดติ้งติ้ง ไอ้แน่นอนป่า อุ้ยนี่โตเห็นโตป่าแล้วครับ เห็นแล้วครับ โอ้คือหัด หัดเมื่อกี้ เดี๋ยวเสียดายมาผู้เดียวครับ ขออภัยครับมาผู้เดียว อืม งามอยู่ครับป่า เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว พยายามปลดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ ปลดได้อยู่ ค่อยลากกันมาดีกว่า นี่ เอาบอกหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง อืม ใส่งามอีกบอกหอยเชอรี่นี่ เป็นปลาปะ มา หอยเชอรี่นะครับ ต้องไปซื้อเหยื่อยากเด้อพี่น้องหอยเชอรี่นี่ เอาได้ละ มาแต้มแรกของหอยเชอรี่พี่น้องรอบสอง โอ้ยใส่งามปลาคอ ฮะ เห็นไหมครับ โอ้ โอ้ใส่งามตัวนี้ เอา ขออนุญาตเก็บนะครับ หอยเชอรี่นะครับแต้มนี่ ขออนุญาตเก็บครับ อืม <laughs> ขออนุญาตเก็บนะพี่น้อง วันตับ อีกหลังหนึ่งนี่ผมใส่ไว้นี่ครับ ลุ้นกันให้มีแต้มบ่หอยเชอรี่เฮา โดนไปแล้วแต้มหนึ่ง โอ้ย บ่คือครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บนะครับไปรอรับชมหลังต่อไป ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งผมใส่ไว้นี่แหละบ่รู้ว่าสิมีแต้มบ่ เมื่อกี้นี่ก็หอยเชอรี่ก็ทำงานไปแล้วหนึ่งแต้ม เยืองคือเก่าครับพี่น้องเห็นมั้ย ขออนุญาตเก็บนะครับ รอรับชมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งผมใช้ไว้นี่แหละ มาเบิ่งจะมีแต้มบ่ โอ้ย เงียบกริบครับ ขออนุญาตไปเก็บเบ็ดครับ รอรับชมหลังต่อไปครับ มาพี่น้องมาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับว่าสิมีแต้มบ่ครับ หลังสุดท้าย สายงานตรงเลงพี่น้อง เงียบกิ๊บ ขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้องวันนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมมีพามาสรุปแต้มนะครับพี่น้อง ประมาณปานนี้ครับวันนี้ก็สองแต้ม อันนี้กิน ตับไก่ครับ ตับไก่ ปลาอีจนแถวบ้านผมห้องปลาอีจน แต่ว่าแถวอื่นห้องปลายังผมไม่รู้ครับแต่อันนี้กินบักหอยเชอรี่ครับโอ้ยังมีไส้ใหญ่ๆไม่ กินอยู่ครับ อ๋อถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง ครับ นี่ผมผมผมมาลองใส่เบิ้งนี่ผมว่าช่วงน้ำขึ้นนี่ผมจิบ่ค่อยได้ปลาเลยครับพี่น้อง เที่ยวก้อนก็ถึงไปสามเดี๋ยวนี้ถึงสองตัวเพราะว่า ช่วงน้ำลดน่ะผมได้ เท่าละเจ็ดแปดตัวผมได้ปลาครับ มันอาจจะเป็นน้ำน้ำก็ได้ครับเดี๋ยวรอน้ำลดเดี๋ยวผมจะพา พ่อแม่พี่น้องมาใส่ใหม่นะครับ ครับพี่น้อง ผลงานของเราในมื้อนี้ครับ ถ้าเกิด ผู้ใดมักผู้ใดชอบ ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ผมนะครับพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิป ต่อไปของผมนะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายดอกเด้อพี่น้อง ผมก็สิลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ